มายคราฟแต่ผมเป็นนักสืบ ถึงตัวจะเหลี่ยมแต่สมองเหลี่ยมกว่า ชื่อของผมคือยอดนักสืบโดนัทมาแล้ว ตัดไม้ก่อน เอ้ยตรงนั้นมีคนตาย ครับที่ขุดก่อนละกัน เป้าหมายในคลิปนี้ก็คือเพชรนะ แต่ดูเหมือนผมจะไปไหนไม่ได้ถ้ายังหาตัวคนร้ายไม่เจองั้นไปสืบคดี แถวนี้มีหมู่บ้านและมีผู้ต้องสงสัย 3 คนที่อยู่ใกล้นะ คนแรกชาวสวนในการสอบปากคำเขาบอกว่า
ปกติผมจะตื่น 10 โมงมาทำสวนเลยไม่รู้เรื่องอะไร และไม่ได้สนิทกับผู้ตายด้วย
คน 2 นักเขียน
ผมนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องตั้งแต่เช้าเพิ่งรู้ว่าเกิดคดีฆาตกรรมก็ตอนออกมาเดินนี่แหละ
คน 3 ชาวบ้านธรรมดา
ผมนั่งอยู่ในบ้านของชาวสวนนี่แหละ แต่ตอนนั้นเขาหลับอยู่ จากนั้นผมก็เดินออกมาและเพิ่งรู้เรื่องศพ
จากการสันนิษฐานของผมแล้ว 1. ทั้ง 3 คนมีพยานที่อยู่ แปลว่าน่าจะมีสักคนโกหก 2. ชาวสวนพูดความจริงเรื่องยังไม่ตื่น เพราะมีชาวบ้านเฝ้าอยู่ แปลว่าถ้าชาวสวนโกหก ชาวบ้านก็ต้องโกหกด้วย แปลว่าเป็นไปไม่ได้ที่ชาวสวนจะเป็นคนร้าย 3. นักเขียนกับชาวบ้านเดินออกจากบ้านในเวลาไล่เลี่ยกัน ดังนั้นถ้าใครสักคนโกหกก็จะไม่มีทางรู้เพราะทั้งคู่บอกว่าเพิ่งเดินออกมาตอนหลังเกิดเหตุ แต่ 4. ชาวบ้านจะเดินออกมาเป็นรอบแรกไม่ได้ เพราะเขาบอกว่าอยู่ในบ้านของชาวสวน เท่ากับว่าเขาต้องเดินครั้งแรกตอนออกจากบ้านตัวเอง เดี๋ยวนะ มันแปลกๆ แล้วถ้าคนร้ายมี 2 คนล่ะ 5. ชาวสวนกับชาวบ้านอาจร่วมมือกันเพื่อสร้างหลักฐานให้กันและกัน แต่ถ้าอย่างนั้นมันจะไม่สมเหตุสมผล หลักฐานที่อยู่ของชาวสวนดูสมบูรณ์แบบทั้งที่ของชาวบ้านดูน่าสงสัย โอ้ย งง ฝากทุกคนกดไลค์เพื่อให้ผมฉลาดขึ้นอีกนิดนึงนะครับ จะว่าไป ผมรู้ตัวคนร้ายแล้วทุกคน คนร้ายก็คือ ผมเกิดมาแล้วนะทุกคน เป้าหมายคือเพชร เอ้ย มาเดินบังอะไรไอ้ชาวบ้าน ตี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  เปิดคลิปใหม่เลย อ๋อ ผมลืมไปเลย